เหมือนเราทุกคนมาเวียนเทียน จำพรรษาสามเดือนกัน เขาเรียกว่าเวียนเทียน เช้ายันค่ำค่ำยันเช้าเช้ายันค่ำค่ำยันเช้าเก้าสิบวันเต็ม เวียนกันอยู่อย่างเนี้ย ทั้งกลางวันกลางคืนกลางคืนกลางวัน จนกว่าจะครบสมัย ในสิ่งที่เราได้ปรนนาเข้าไว้ เราก็มาสร้างความเข้าใจกันตามลักษณะอย่างนี้ จึงบอกว่า เรานั้นเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องสร้างความเข้าใจกับชีวิตของเรา ไม่ใช่เราจะไปเข้าใจกับชีวิตของผู้อื่น ชีวิตของการรวมตัวเรียกว่านานาชีวิต หรือตามสมัยนี้เขาก็เรียกว่า สังคมของชีวิต แต่สังคมหรือนานาชีวิตเหล่านั้น ช่วยในลักษณะของเรื่องนี้ไม่ได้ ช่วยไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย ช่วยไม่ให้ไม่มีเวรมีกรรมช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ให้เราตกนรกเกิดเป็นสัตว์ช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเราเลย แม้แต่คุณพ่อคุณแม่ผู้รัก เหล่านั้น ที่สุดของชีวิตท่านก็ยังช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยตัวเอง พระเจ้าท่านถึงบอกว่า สาธุโขบรรพชา การลอยไปของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันเป็นละมันเป็นลักษณะอย่างนั้น <coughs> เราจะต้อง ให้ความสำคัญกับชีวิตของเรานะ ทุกคนในที่นี้ไม่ว่าพระเณรแม่ชีญาติโยมบาสกบาสิกา ต้องให้ความสำคัญกับชีวิตมากๆก่อนที่อัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจมันจะหยุด หยุดแต่ละครั้งหมายถึงเรื่องกำเนิดขึ้นมา จะเปลี่ยนแปลงหรือปกติขึ้นอยู่กับดีและไม่ดี ถ้ามีความดีเป็นเรื่องค้ำประกันก็ปกติในความเป็นมนุษย์ต่อไป เราก็จะได้มาเข้าโรงเรียนอันนี้ ที่เขาเรียกว่า โรงเรียนของพระอริยเจ้าที่เราเคยสะสมไว้ เราเคยกระทำเข้าไว้ ในเรื่องของพระห้าองค์ในเรื่องของการลดละนิสัย กระทั่ง เป็นยังไงเราก็จะได้มา เรื่องเก่าๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก ชีวิตที่เกิดมาแต่ละครั้งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่มันก็เรื่องเก่าๆแล้วก็เรื่องถึงความเจ็บปวดรวดร้าวทั้งกายและจิต แต่ละครั้งละครั้งมันก็อยู่ในบทเดิม คือบทดีใจเสียใจคับแค้นใจ น้อยใจอะไรไปอย่างนี้เนี่ย จึงบอกว่าแต่ละครั้งที่ลมหายใจหยุด บ่งบอกถึงลักษณะว่าไปดีและไม่ดี ถ้าไปดี ถือว่าบุคคลนั้น ทำตนเป็นที่พึ่งของตนได้ ถ้าทำไม่ดี ไปทางไม่ดี เหล่านั้นไม่สามารถปกครองชีวิตได้ ปล่อยให้ชีวิตของเรานั้นไหลไปตามเวรตามกรรมเพราะไม่ดูแล ก็เป็นเรื่องที่โชคร้าย เพราะฉะนั้นดินฟ้าอากาศเขาถึงบอกว่าวันหนึ่งเราจะดีใจและเสียใจ ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เสียใจที่ไปอยู่ในร่างของสัตว์ เห็นไหม อีกคนหนึ่งดีใจได้กลับมาเป็นมนุษย์ได้มาไหว้พระพุทธเจ้า ได้มากราบคุณพ่อคุณแม่อีก ได้มาเดินอยู่ในทางเส้นนี้อีกดีใจ แต่อีกคน นั่งก้มหน้ามองดูดินไปเป็นสัตว์ นานาสัตว์สังขารสัตว์ ที่จะรองรับคำว่าความไม่รู้ของจิตดวงนั้น อย่างที่ธรรมโลกุตระบอกว่าสัตว์มีสัตว์จน สัตว์ข้นสัตว์แค้นสัตว์แสนกันดารสัตว์พวกอันธพาลเขาเรียกว่าสังขารสัตว์ พวกอันธพาลก็คือพวกที่ยึดถืออารมณ์และก็ตัวกระทำนี่แหละ ที่จะไปเกิดเป็นสังขารสัตว์หรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บรรยายพยายามที่จะบรรยายว่าข้อใจความง่ายๆและทำความเข้าใจง่ายๆให้ผู้ปฏิบัตินั้นฟัง และให้ไปกรองอีกครั้งหนึ่งว่าจริงเท็จแค่ไหน ทำไมพระเจ้าจึงหนีไปเรื่องเรื่องราวของสิ่งนี้ ก่อนที่ท่านจะหนีไปเขาเรียกว่า สังขารนิพพาน กิเลสนิพพาน ท่านก็ยังกล่าวเรื่องราวเหล่านี้ไว้ เพื่อให้พุทธบริษัทนั้นรับเข้าไว้ รับเพื่อการถ่ายทอด ให้แก่บุคคลที่อยู่ข้างหลัง เช่นอย่างภิกษุภิกษุณีจะถ่ายถ่ายทอดให้แก่อุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาก็จะรับไว้จากเรื่องราวของสิ่งนี้เมื่อมีบุตรมีธิดาเกิดขึ้น ก็จะนำเข้าสู่ศาสนาเพื่อรองรับ มรดกชิ้นนี้ต่อไป ที่เขาเรียกว่า มรดกของพระอริยเจ้า ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของการเกิดการตายของจิตต่างๆเหล่านั้น เราไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะมา อยู่กินอยู่นอนหาโน่นหานี่สะสมไอ้นั่นไอ้นี่กันตามน้ำเพอน้ำใจ แต่บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะและจะไม่ประมาทเลยเรื่องกับชีวิตนี้ เรื่องของลมที่หมดและก็เรื่องกลับไปที่ได้ลมอีก มันเป็นเรื่องที่ดีใจและเสียใจ ถ้าเป็นมนุษย์มันก็ดีใจใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสัตว์เราก็เสียใจ เนี่ยเขาให้ลมเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ละครั้งที่ได้ลมหายใจขึ้น จะมีสติหรือไม่มีสติจะรู้หรือไม่รู้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ว่านิสัยที่ฝากไว้ ถ้าเรามีนิสัยที่เคยฝากไว้ต่อองค์พระรัตนตรัยด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความนอบน้อมอ่อนโยน มีการประพฤติปฏิบัติเป็นอาจินหรือนิจศีลขึ้น <coughs> เราตายไปแล้วกลับมาเราก็มีนิสัยเหล่านั้นเข้ามาหาอีก แต่ถ้าเราตายไปแล้วเกิดเป็นสัตว์ หมดโอกาสเลย เราดูนี้สัตว์ที่มันอยู่ในวัดเราเยอะหมด มันทำอะไรกันวันวันหนึ่งอะวันหนึ่งคือหนึ่งมันทำอะไร ทะเลาะเบาะแว้งกันกัดกันยื้อแย่งกันไปวันวัน <coughs> และอายุอานามมัน ที่มันใช้มันใช้กรรมอยู่ในร่างสังขารสัตว์ มันทรมานขนาดไหน มันไม่รู้หรอก ถึงมันเป็นขี้เลื้อนมันก็ไม่รู้ ถึงมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บยังไงเกิดในการมันก็ไม่รู้ ทนได้ก็ทนไปทนไม่ได้มันก็ตายไป เห็นไหม แต่เมื่อที่มีชีวิตอยู่เป็นสัตว์อย่างนั้นน่ะนิสัยวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปผ่านไปสะสมแต่เรื่องการคล้อง ของกรรมการทะเลาะเบาะแว้งกันกัดกัน ทำร้ายกัน แล้วเขาตายไปเขาจะไปไหน เขาก็ต้องไปอยู่ในสังขารสัตว์อีก เพราะเขาไม่มีอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้เลย เห็นไหมล่ะ แล้วถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นบ้างจะเป็นไงเราลองคิดดูซิ เราจะดีใจหรือจะเสียใจอ่ะ นี่แหละคือพระ พระแปลว่าให้ข้อคิดให้สติสัมปชัญญะ ถ้าคนไหนไม่เชื่อพระ นะคนนั้นจะมีสติสัมปชัญญะได้ยังไง จะรู้สึกบาปรู้สึกบุญได้ยังไง เพราะฉะนั้นคำอ่านตรงนี้ก็คือเราเรากำลังรับฟังคำของพระ รับคำชี้แจงของพระรับคำสอนของพระ เพื่อให้เกิดเป็นสติสัมปชัญญะขึ้น จะได้ มีหนทางสำหรับนำชีวิตตนไป สู่ตามลักษณะของวันเวลาที่อัสสาสะปัสสาสะที่เขาให้ เหมือนอย่างว่ามีพระองค์หนึ่งท่านเดินจงกรมอยู่อะ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปท่านก็เดินอยู่งั้นแหละ ท่านก็ทำจิตนิ่งเป็นพุทโธของท่าน นะ เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าจิตใจจะคิดไปโน่นไปนี่ท่านก็ไม่เอา ไม่มีอดีตไม่มีไม่มีอนาคตท่านจะพุทโธปัจจุบัน ในขณะที่จิตถ้าเป็นสมาธิท่านก็แววเสียงธรรมเกิดขึ้นในใจว่ามีดินก็รีบเดินซะ ก่อนที่ดินจะสลาย เห็นไหม พระองค์นั้นโอ้โหปีติยินดี เหมือนก็ได้ได้เงินได้ ทองอะไรมหาศาลเลย นะเกิดอิทธิบาทสี่ นะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเพียบเลย เพราะว่ารู้แล้วว่าชีวิต ประกอบด้วยดินและน้ำ ถ้าขาดดินขาดน้ำเมื่อไหร่ดินนี้จะไม่ได้เดินอีก จะไม่ได้เดินตามร่องรอยพระพุทธเจ้าอีกเห็นไหม ถ้าคิดได้เลย เมื่อคนเราคิดได้สำนึกได้มันก็ปรับปรุงและก็แก้ไขตัวเองได้ ถ้าคิดไม่ได้ พิจารณาไม่ได้อะไรจะมาปรับปรุงได้อะไรจะมาแก้ไขได้ ให้อยู่เป็นมนุษย์กระทั่งเป็นขี้เถ้ามันก็ปรับปรุงไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสติสัมปชัญญะอะไรเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของของเราที่เรียกว่าเข้ามา สุขาสังคสะสามัคคีเพื่อชุมนุมธรรม เพื่อให้เป็นสัมมาทิฏฐิคือการฟังร่วมกัน คือฟังเขาได้ยินได้ได้ฟังเหมือนกัน <coughs> มีความนึกคิดที่เสมอกัน มันก็ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิในการขัดแย้ง ที่จะไปถกไปเถียงกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น คือเราฟังพร้อมๆกัน เมื่อเราฟังพร้อมกัน เข้าใจร่วมกันดีเราก็ปฏิบัติพร้อมๆกัน ด้วยความนอบน้อมด้วยความสงบเสงี่ยม ในความอ่อนโยน ให้กับชีวิตของผู้ที่ เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรมในที่นี้หมายความว่าเราเข้าถึงองค์พระรัตนตรัย เขาเรียกว่ากายเข้าถึงแล้ว รออยู่ว่ากระแสจิตจะเข้าถึงตรงไหนเข้าถึงอย่างไร ลักษณะอย่างไรละเอียด อ่อนโยอาอ่อนยังไงหรือเข้าใจได้ลึกซึ้งแค่ไหนนั่นเป็นเรื่องของกระแสจิต ที่จะต้องถอนตัวเอง จริงๆหลักธรรมหลักนี้นะเขาเรียกว่าหลักธรรมถอดมงกุฎถอดชฎานะ ถ้าคนไหนมีจิตเข้าถึงแล้วก็ถอดมงกุฎถอดชฎาเลย มงกุฎหมายความว่าผู้ที่ถือโลกธรรมแปด ลาภยศสรรเสริญสุขไม่ยินดีแล้ว เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ไม่เอาแล้วนั่นคือมงกุฎ ชฎานี่หมายว่าพวกถือพวกที่ยึดถืออัตตาเป็นลัทธิต่างๆสมมติอย่าง ฤาษีอย่างเงี้ย ในประวัติมี มีพระสามองค์ ที่ว่าถอดชฎาทิ้งลอยน้ำไปเลย ก็คือ อุรุเวลกัสสปะนทีกัสสปะขยากัสสปะสามพี่น้อง สามพี่น้องนี่ถืองูไหว้งู หาสายบ่ายเย็นไหว้งูอยู่งั้นน่ะจุดจุดคบเพลิงแล้วก็ไหว้งูหาอาหารมาให้งูทำที่หลับที่นอนให้งู อยากมีฤทธิ์ อยากมีฤทธิ์เหมือนงู พระเจ้าไปทรงพบเขาเลยบอกว่า เราเป็นมนุษย์ใช่หรือเปล่าบอกว่าใช่แล้วนั่นเป็นอะไรเป็นสัตว์สัตว์ดีกว่าเราเหรอ เราเป็นมนุษย์ไปไหว้สัตว์ไปเคารพสัตว์ เท่ากับเรานี่แย่กับสัตว์ สัตว์ไม่ได้ให้อะไรเราเลย มีแต่เราไปให้เขาให้แสงสว่างเขาให้อาหารเขา ท่านกำลัง เดินทางผิด ทำไมหมวดอารมณ์หมวดกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมท่านไม่คิด ทำไมการเกิดของมนุษย์สัตว์ ทำไมท่านไม่คิด ท่านทำให้กลับกรองให้ดีๆ มนุษย์ดีร้ายรอบข้าง สิงสาราสัตว์รอบข้างทำไมคิดไม่ทำไมท่านไม่คิด ว่าเรื่องนี้เป็นชีวิตที่วนเวียน เขาเรียกว่าหมวดกรรมกับหมวดธรรมที่พระเจ้าทรงเทศนาโปรด เท่านั้นเนี่ยเขามีดวงตาเห็นธรรม